เช็คสิทธิ์บัตรสวัสดิการแห่งรัฐล่าสุดนะครับสำหรับโครงการบัตรสวัสดิการแห่งรัฐปี สองพันห้าร้อยหกสิบหก หรือบัตรคนจนเนี่ยนะครับล่าสุดนะครับก็ออกมาแล้วนะครับว่ามีการพิจารณาผ่านแล้วเนี่ยจาก ยี่สิบสอง ล้านคนเนี่ยก็ผ่านมาทั้งหมดเนี่ย สิบสี่ ล้านคนนะครับยังมีตกค้างอยู่ที่เป็น แปด ล้านคนไม่ผ่านสิทธิ์นะครับก็ทางหน่วยงานภาครัฐก็รอการตรวจสอบเพิ่มเติมนะครับว่าติดอะไรยังไงนะครับ สำหรับท่านนะครับที่ลงทะเบียนในส่วนของบัตรสวัสดิการแห่งรัฐนะครับล่าสุดเนี่ยนะครับทางกระทรวงการคลังครับก็ได้ออกมาประกาศรายชื่อนะครับ สิบสี่ ล้านคนนะครับแล้วก็วันเริ่มใช้สิทธิ์ได้แล้วนะครับสำหรับความคืบหน้าของบัตรสวัสดิการแห่งรัฐรอบใหม่นะปี สองพันห้าร้อยหกสิบหก ครับภายหลังที่กระทรวงการคลังเนี่ย ระบุว่าอาจจะประกาศรายชื่อบัตรสวัสดิการแห่งรัฐหรือบัตรคนจนรอบใหม่ไม่ทัน หนึ่ง มีนาคมนะครับแต่ทางพลเอก ประยุทธ์นะครับจันทร์โอชานายกรัฐมนตรีครับก็ได้กำชับนะครับให้กระทรวงการคลังเนี่ยได้มีการเร่งดำเนินการในส่วนของบัตรสวัสดิการแห่งรัฐให้ทันเข้าคณะรัฐมนตรีนะประชุมคณะรัฐมนตรีนะครับเพื่ออนุมัตินะฮะ ทั้งนี้ครับนายสันติพร้อมพัฒน์นะครับซึ่งเป็นรัฐมนตรีช่วยว่าการกระทรวงการคลังก็ได้มาออกมาเปิดเผยนะครับว่าทางธนาคารกรุงไทยครับในฐานะเป็นผู้ที่ตรวจสอบคุณสมบัติของผู้ที่ลงทะเบียนนะบัตรสวัสดิการแห่งรัฐรอบใหม่ในล่าสุดนะพบว่าจำนวนผู้ที่ได้รับสิทธิ์เนี่ย บัตรคนจนหรือบัตรสวัสดิการแห่งรัฐเนี่ยทั้งหมด สิบสี่ ล้านคนด้วยกันนะครับจากจำนวนผู้ที่ลงทะเบียนไว้เนี่ย ยี่สิบสอง ล้านคน และก็เร่งประกาศรายชื่อซึ่งผ่านคุณสมบัติแล้วก็ผ่านเกณฑ์บัตรสวัสดิการแห่งรัฐในปี สองห้าหกห้า แล้วก็บัตรคนจนรอบใหม่นะครับ ภายในวันที่ หนึ่ง มีนาคมที่จะถึงนี้นะครับส่วนผู้ที่ไม่ผ่านเกณฑ์บัตรนะครับทางกระทรวงการคลังก็จะเปิดโอกาสให้มีการอุทธรณ์นะครับผ่านธนาคารกรุงไทยอีกครั้งหนึ่งนะโดยผู้ที่ไม่ผ่านครับในเรื่องของเกณฑ์คัดกรองเนี่ย ก็มีสัดส่วนอยู่สักประมาณ สี่สิบเปอร์เซ็นต์ นะครับ จึงได้สั่งให้ทาง ธนาคารกรุงไทยครับรายงานถึงเหตุผลที่ไม่ผ่านครับเนื่องจากกังวลว่าจะใช้เวลาในการพิจารณาเรื่องของการอุทธรณ์เนี่ยนานจนเกินไปนะครับคนที่ไม่ผ่านครับเรื่องของการคัดกรองจำนวน แปด ล้านคนเนี่ยนะครับคิดเป็นจำนวน สี่สิบเปอร์เซ็นต์ ของจำนวนผู้ที่ลงทะเบียนทั้งหมด ยี่สิบสอง ล้านคนครับถือว่าเป็นจำนวนที่ไม่ผ่านการคัดกรองเนี่ยจำนวนมากเลยทีเดียวนะครับ จึงได้มีการนะสั่งการนะลงไปยังธนาคารกรุงไทยนะ คุณสันตินะครับในเป็นคนกล่าวนะครับ จึงส่งข้อมูลให้กระทรวงการคลังพิจารณาครับว่ามีคนกลุ่มไหนที่ไม่ผ่านเกณฑ์และไม่ผ่านเกณฑ์เพราะอะไรนะครับทั้งนี้ครับกระทรวงการคลังครับก็จะเร่งในเรื่องของการประกาศรายชื่อคนที่ผ่านและก็คนที่ใช้บัตร สวัสดิการแห่งรัฐเนี่ยเพิ่มเติมนะครับคือวันที่หนึ่งมีนาคมนะโดยอาจจะมีการประกาศรายชื่อผู้ผ่านเกณฑ์รอบแรกก่อนนะครับสำหรับนะช่องทางในการที่ตรวจสอบสิทธิ์บัตรสวัสดิการแห่งรัฐครับท่านก็เข้าไปในเว็บไซต์บัตรสวัสดิการแห่งรัฐนั่นเองนะครับกรอกหมายเลขบัตรประชาชนเข้าไปนะครับก็แจ้งว่าท่านผ่านหรือไม่ผ่านนะครับกรณีที่ท่านลงทะเบียนไว้นะครับแต่ถ้าท่านไม่ได้ลงทะเบียนไว้ก็ไม่ได้นะครับ ซึ่งผู้ที่ผ่านเกณฑ์จะต้องยืนยันตัวตนนะทางสาขาของธนาคารกรุงไทยนะครับธนาคารออมสินและก็ธนาคารธกสครับพร้อมบัตรประชาชนแบบใหม่ด้วยนะเพราะบัตรประชาชนรอบใหม่ก็จะเป็นบัตรประชาชนที่มีชิปอยู่ข้างในด้วยนะครับไม่ตรวจสอบได้ด้วยนะครับทั้งนี้ครับในส่วนของธนาคารกรุงไทยครับในฐานะของผู้ที่เป็นสถาบันการเงินที่รับเหมาในเรื่องของการจัดระบบการลงทะเบียนครับเพื่อรับสวัสดิการแห่งรัฐนะครับ ซึ่งมีคนมาลงทะเบียน ในช่วงที่ผ่านมาครับรวม ยี่สิบสอง ล้านคนด้วยกันครับในรอบแรกนะธนาคารกรุงไทยก็มีการคัดกรองผ่านคุณสมบัติตามเกณฑ์นะครับจนเหลือผู้ได้รับสิทธิ์เนี่ย สิบเก้า ล้านคนคือมา ยี่สิบสอง นะครับแล้วผ่านเกณฑ์กรองกันรอบแรกก่อนว่าลงผิดลงซ้ำโน่นนี่นั่นนะครับเหลือทั้งหมด สิบเก้า ล้านคนนะครับแต่เมื่อคัดกรองรอบสุดท้ายครับก็ปรากฏว่าคนที่เหลือผ่านการคัดกรองแค่ สิบเก้า ล้าน สิบสี่ ล้านคนเท่านั้นเองนะครับเอาละก็ขอแสดงความยินดีด้วยนะครับสำหรับผู้ที่ผ่านเกณฑ์นะฮะส่วนท่านที่ไม่ได้ผ่านเกณฑ์นะครับติดค้างใน แปด ล้านคนท่านก็รออุทธรณ์นะครับรออุทธรณ์ว่าจะเกิดอะไรขึ้นยังไงนะครับก็เป็นกำลังใจกับท่านแล้วก็ฝากกด subscribe กดติดตามกดกระดิ่งช่อง Taokaemai ไว้ด้วยนะท่านจะได้อัปเดตข้อมูลข่าวสารเรื่องราวเกี่ยวกับการทำธุรกิจโอกาสในการสร้างอาชีพสร้างรายได้นะ ติดตามข่าวสารทางการเทคโนโลยีทั้งในและก็ต่างประเทศนะครับวันนี้ลาไปแล้วนะครับขอบคุณและสวัสดีครับ รีบไปตรวจสอบดูนะครับ